เจริญพร หลังจากที่ เลิกอาชีพหมอดู ตอนนี้ก็เข้าสู่วงการพระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยดูดวงแล้ว อาตมาก็จะ ปฏิบัติธรรม ในด้านของการปฏิบัติก็จะมีกรรมฐานวิปัสสนาไปเรื่อยๆ เพื่อให้จิตของเรานั้น เข้าสู่การเป็นพระมากขึ้น ชีวิตเจอแต่เรื่องราวที่ไม่ดีมา ก็เลยอยากจะสลัดซึ่ง ความทุกข์ออกไปจากจิต คล้ายๆว่า สิ่งที่เราเป็นน่ะคือเป็นนักโหราศาสตร์นักวิชาการใช่ไหม มันก็ยังไม่ถึงแก่นแท้ของจิตใจ แก่นแท้ของจิตใจลึกๆแล้ว เราอยากประสบความสำเร็จในด้าน ธรรมะมากกว่า เพราะว่าธรรมะได้สอน ให้ใจเราว่างเปล่า ให้ใจเรารู้สึกสงบ ให้ไม่มีเขาไม่มีเราไม่มีอะไรทั้งสิ้น นั่นแหละคือการ ละกิเลส คือการละสังขาร คือการละตัวทุกข์ ชอบใจในธรรมะของพระพุทธเจ้า รู้สึกดีที่ กาลครั้งหนึ่งได้มาใช้ชีวิตเป็นพระ เป็นพระใหม่ด้วย ตอนนี้ก็เป็นพระใหม่ก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ ได้มีโอกาสมาบวชอีกครั้ง ตอนนั้นอยู่มหานิกาย ตอนนี้ก็เข้าสู่ความเป็นพระธรรมยุต เป็นพระป่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนไปมาก ชีวิตเข้าสู่ศีล เข้าสู่หลักธรรม เข้าสู่ความเจริญ เข้าสู่ความสุขทางใจที่ไม่อาจบอกได้หมด แต่ก็พอ ที่จะบอกกล่าวกับผู้อื่นได้ว่าท่านจงมาดูเถิด มาดูความสุขของการเป็นพระ มาดูความสุขในศีล มาดูความสุขในการอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ซึ่ง คนทุกคนสามารถเข้ามา อยู่ในโอกาสนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ดี ถ้าเข้ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็จะเห็นธรรมโดยแน่นอน ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้น ปลูกฝัน ความดีก็จะได้ความดี เข้ามาสู่จิตเข้ามาสู่ใจ และจะทำให้ชีวิตนั้นเกิดความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรโดยแน่นอน